พาหลานมาเที่ยวงานวัดกับสวนสนุก เพียบเลย โอ้ นี่คือปลาตีน ปลาตีนจังตาโปน โอ้ นั่นมีแมงกะพรุน แมงกะพรุน นี่แมงกะพรุน แมงกะพรุน แมงกะพรุนนี่กินได้เปล่าวะ แมงกะพรุนถ้วยอะ ป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บ โอ้ แมงกะพรุนนะ ไปแล้วครับ แมงกะพรุน แมงกะพรุนมาแล้ว โอ้ ไปไหนแล้ว
ที่เขาไปที่ของที่เขาว่ามีแต่เสือ
อยู่ที่สะพานแดงบางขุนเทียนแล้วครับ วันนี้มีนกนางนวลมา โอ้ เต็มเลยอะ มากินกากหมูเลย นักท่องเที่ยวเอากากหมูมาให้นะ เรือ โอ้โห เรือ เรือประมงไง โอ้ย ลิบลับ บินกันละ น้ำแห้งนะครับ สะพานแดงไปยันโน่นนะครับ ถึงโน่นนะครับ มีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมอยู่นู่นนะ นู่นนะครับ ลิบๆ สมุทรสาคร เหมือนเดิมครับ ช่วงนี้อากาศดีนะครับ ไม่ร้อน กลับมาหนาวอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่บ้านนนทบุรีนะครับ ไม่จะไปไหนครับ บรรยากาศก็ไม่มีอะไรครับ ตอนนี้ก็ดูต้นไม้ครับ ก็อาจจะดูเขียวๆหน่อย ไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ดอกไม้ก็จะบานดีหน่อยครับ เป็นพวงช่อม่วงนะครับ ตอนนี้ออกน่าดูเลยเนี่ยช่วงนี้ เป็นพุ่มเลยครับ มันเลื้อยขึ้นไปเป็นอยู่บนต้นไม้ครับก็บรรยากาศหน่อยครับ ช่วงนี้ก็จะดูสีม่วงเต็มเลยนะครับ เวลามันแห้งแล้วเม็ดมันร่วงเต็มเลยนะครับ ขึ้นเต็มเลยฮะ ต้นอ่อนๆขึ้นเพียบเลย ใครอยากได้มาเอานะครับเนี่ยนี่เม็ดมันหล่นครับเนี่ยต้นเล็กๆเยอะเลยครับ นี่ครับต้นเล็กๆน้อยๆเต็มเลยนะฮะเนี่ย นี่ครับบานเลย ใครจะเอาบอกนะครับ ขึ้นช่อม่วงนะครับ เวลามันออกดอกสวยดี นี่ก็เป็นดีปลีนะครับ ปลูกไว้ มีนกมาทำรังเลยครับ กล้วยไม้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ นี่ใกล้จะบานแล้ว ดีปลีก็ออกกันเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ มะม่วงก็ไม่น้อยหน้าครับมะม่วงยายก่ำครับเต็มเลยครับ ออกลูกเต็มต้นเลยครับ อย่างเมษาเนี่ยคงได้เก็บนะ ลูกเริ่มใหญ่แล้ว ประมาณเมษานี่คงจะเก็บได้ ก็พอมีนะครับปีนี้ อันนู้นก็จะเป็นมะม่วงเบานะครับ มาแล้วครับเพื่อนๆใครจะกินมะม่วงเบาเต็มต้นเลย มะม่วงเบาผมพึบเลย เนี่ยครับ ผมปล่อย ออกเต็มเลยนะ ลูกเล็กๆก็เยอะนะครับ เนี่ยต้องกินลูกขนาดนี้ครับม่วงเบาลูกเล็กๆครับ ออก ด้านหลังเยอะนะครับเพียบเลย ครับ บรรยากาศครับ น่านั่งเล่นครับ ร่มเย็นดี ก็มีนะครับ นางโคนมะม่วง